โอ้ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันบ้านใคร ตอนแรกยังนอนอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่เลย อุ้ยอย่างน้อยก็มีน้ำให้กิน นี่ปากกาเมจิกเหรอ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ นี่ก็อุ้ยใครมันเคาะอะไรอะ
ใคร
ไม่น่ามีมั้ง นี่กระดาษอะไรอะแป๊บนึงนะ แอปเปิลกู เกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันถามว่าเสียงใคร
เฮ้ย อย่ามาตรงนี้นะเว้ย
เสียงใคร กินน้ำสักครู่ เสียงใคร เสียงใคร ไม่มีนี่หว่ามีพระเสียงใครวะ ข้าไปนอน
ผมไม่ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวทำภารกิจต่อครับอ้าวโห มึงก็สบายเกินไปแล้วคุณยาย นอนสบายเลยมึง เฮ้ยนี่ภารกิจอะไรอ่ะ มึงนะ แล้วมันมีห้อง มีอุปกรณ์มีห้องอะไรมันมีอะไรอ่ะห้องไขควงคืออะไรไม่เข้าใจ แล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ยฮะ นี่เหรอทางออก อันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องตามหามีกรรไกรมีอะไรอ่ะ ไม่รู้แต่นี่น่าจะไขควงดินสอแล้วก็ อันนี้คุ้นๆแสดงต้องไปตามหาครับ อ๋อนี่ไงห้องกันอุ้ย แต่ต้องเบาๆอันนี้คือห้องกรรไกรครับ นี่ห้องนี้ เอ้า เปิดก็ไม่ได้ คืออะไรกันแน่เนี่ยเปิดก็ไม่ได้ถีบประตูดิ เฮ้ย
เสียงใครวะ รำคาญชิบเป๋ง เฮ้ย เสียงใครเอ่ยเมื่อกี้ได้ยินประตูนี้ ล็อกเปล่าวะ
เฮ้ยใครมันเคาะวะเนี่ย เฮ้ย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 เปิดประตูทำไม แอบแอบแอบ
อยู่ไหน อยู่ไหน อย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหน แล้วก็ฟันให้ตายเลยไปนอนดีกว่า
ช่วยด้วย เรามีต้องเบาๆครับ
เสียงอะไรอีกวะ
เราต้องเบาๆครับ แล้วนี่ก็นอนกำกัดเอาอุ้ยมีมีดด้วยโอ้รุนแรงนะเนี่ย ห้องนี้เนี่ยกุญแจเนี่ยต้องการ กรรไกรมาก เรามาดูตัวภารกิจครับ อ๋อนี่ไง นี่ไงต่ออันที่80เพื่อเปิดห้องกรรไกร ห้องกรรไกรเหรอ อันนี้ ต่ออันที่80แล้วต่ออันไหน อันไหนคืออันที่80ไม่เข้าใจ นี่คืออะไรอ๋อเฮ้ย นี่ไง อันที่80เหรอ มันต้องมีเฉลยอันด้านหลังอะ อันที่80อันที่80มันไม่มีอันที่80นะคุณมั่วแล้วเนี่ย อุ้ย อ๋อนี่เจอแล้ว นี่อันนี้โอเคเดี๋ยวต่อตามแบบครับ เขามี ไม่ได้ทำเลย อันนี้เหรอ มัน ต้องมีตัวนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ภารกิจอะไรเนี่ยยากยากโอ้โห แล้วมันก็ให้ต่อตามแบบชึบ ชึบ อันนี้ เสร็จแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็สามารถเปิดห้องได้โอเค เปิดประตูได้แล้ว มาดูของกันเลย แล้ว กรรไกรอยู่ไหนอะ
โอ้ยใครมาเปิดห้องกรรไกรกู
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปิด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  เฮ้ย แอบแอบ
เสียงใครหัวเราะ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เฮ้ยนี่ไง เจอละ ทองไกล โอเคแสดงว่าห้องนี้ก็สำเร็จครับ เราได้กรรไกรมาเดี๋ยวเราเอามาวางก่อน นี่ก็นอนอีกแล้ว ขยันนอนจัง แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวว่าผมเอาไปทำที่อื่นดีกว่าตรงนี้เขาน่าจะได้ยิน มาทำในห้องนี้ครับ เขาบอกว่าแอปเปิลกล้วย ผิดส่วนทุเรียนถูกไม่รู้คืออะไร เฮ้ย ใครมันเขียนเนี่ย Granny อ่ะไม่ทำตาย ได้นะได้นะ ทุเรียน ทุเรียนอะไรอ่ะทุเรียนหมอนทอง แล้วทุเรียน อุ้ย
เสียงใครวะ
มันมาอีกแล้วอุ้ย
ใครมันเดินวะ ฮะ
อุ้ย แอบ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 
กระดาษ นี่มันกระดาษฉันนี่หว่า ใครมันนั่งทำแกอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยไม่น่าทำ ไม่น่าทำกระดาษหายเลย
แกอยู่ไหน ฮะ เฮียอย่าให้กูรู้นะว่าแกอยู่ไหนไอ้เฮียแกอยู่ไหน แกอยู่ไหน แกอยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหน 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 เฮ้ย
แล้วจะเปิดไฟทำไมเฮ้ย แล้วมันเอากระดาษไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า
หน้าแกเผลอเอากระดาษ ที่ฉันไป
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกระดาษก็ โอเคโอเค มาทำตรงนี้ดีกว่า ใครนะเอาไปที่ไม่ใช่มังกรตัก พูดอะไร Granny นั้นเดี๋ยวโดนแน่ แต่ทุเรียนอะหมอนทองผมว่ามันต้องเกี่ยวกับบริเวณนี้แน่ หมอนทองหรือว่ามันจะเป็นหมอนที่ Granny ไว้นะ เฮ้ย ทำอะไร ผมว่าผมต้องรีบอีก ชุบชุบชุบ กุญแจ ได้กุญแจมาแล้วมีในภารกิจปะ นี่กุญแจ ผมเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค กว่า Granny ยังไม่ตื่นนะ โอ้โหก็นอนสบายอย่างเดียว คืนเขาด้วย โอเคไปต่อ
ต้องเอามา เอากุญแจฉันไป กุญแจฉันอยู่นู่นว้าย อยู่ไหนกัน
กลัวมันจะมาจับได้ไหม โอ้ยปิดประตูไปสักทีอะไรเนี่ย ชึบไม่มี เอาเฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะ ใส่แกนี่น่าจะไปนอนแล้วแหละ โอเคเฮ้ย ไม่เนียนนะเนี่ยไม่เฮ้ย คุณยาย Granny อยู่ในนั้นแน่เลย
ใครบอก ไปไหนอยู่ไหนกัน เฮ้ย
มันมา โอ๊ย เจ็บ ใครมันตีวะ อยู่ดีๆตื่นมาฆ่าคุณยาย Granny เฉย ไม่น่าตายเลยวันที่สองครับ มันจะมาหาของต่อแต่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนะครับคือไอ้เจ้าไขควง โอ้ย เฮ้ย
ไม่อะไร
โอ้
นอนต่อดีกว่า
อะไรของมันวะ
นอนต่อดีกว่า
โอ้ยเจ็บเฮ้ยนี่มันกระดาษอะไรอีกอะ เฮ้ย พูดคำว่า11031486พูดทำไมฮะ หรือมันจะเป็นรหัสลับของคุณยาย Granny หรือเปล่าจะเป็นรหัสลับของคุณยาย Granny ก็ได้จะไปรู้อ่ะ โอเค11031486เอ้ย
พูดรหัสลับของกูกรรไกรพร้อม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเหรอ มันหายไปไหนวะ อย่าให้กูรู้นะ
โอเค อุ้ย น่าจะนอนแล้วมั้ง แล้วจะไปยังไงเนี่ย
มาได้เลยก่อนที่แกจะโดนฉันฆ่าในหน้าตา เร็วๆ มาแล้วนะ ใครอยู่ใกล้ๆประตูทางออกตายแน่นอนเอ๊ะสิวะ กูนับ10 9 8 มา 4 3 2
อุ้ยดีที่เข้ามาทันนะเนี่ย อุ้ยนี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว แล้ว ต่อไปที่มันเป็นดินสออะ
มีสออะไร มีแต่เมจิก
พูดอะไรอ่ะ เนี่ย
นี่เลยนี่แหละนี่แหละ อยากแกเอาไปสิ
ดู
มันมีของในช่องฟิตอะแกเอาไปสิ เร็ว
ทำไมให้ง่ายจัง
เร็วในช่องฟิตมันมีของ
อ๋อนี่ไงเอ๊ะ อะไรอ่ะห้ามหยิบจนกว่าจะหาเคมีปากกามาตอบ โอ้แล้วคำถามอย่างอนุบาลแล้วให้เอามาตอบเพื่อ
ใครหาว่าอนุบาลวะ กระดาษอะไรอ่ะช่างแม่ง ไม่มีนี่หว่า เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปจนได้ กลับไปแล้ว นี่ แล้วจะไปเอาปากกาเคมีมาจากไหนเนี่ย
ที่กู มีเมจิกเอาปะล่ะ ฮะ เอาไป
ทำไมยายแก่นโอ้ย
มาสิ เอาไปเลยเอานี่
จะโยนทำไมฮะ
เสื้อ เร็วสิวะ เร็ว ไป จะได้
คุณยาย Granny นี่ดุขึ้นทุกวันเลยมาเรามาตอบกันครับ คำถามในอนุบาลแล้วเอามาให้เล่น คิดดู โอ้โห อ่ะ 1 บวก 1ได้ 2 2 บวก 2ได้ 4เฮ้ย แล้วไข่เคาะเมื่อกี้ 3 บวก 3ได้ ชิบ เรียบร้อย โอเค เราต่อเสร็จแล้ว โอเค เราเอาของกันเลยครับท่านผู้ชม ได้แล้ว นี่ไง โอเค ได้นี่มาแล้ว ดินสอ
เมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีวะ เอาไป เด็ก
มีแค่สี่อย่างอะ
เออ สี่อย่างก็ออกไม่ได้ ไปไปไปเร็ว
เอาแล้วนี่ <laughs> คืออะไรอ่ะ
กูจะรู้ไอ้นิ้วกลางไง นิ้วกลางก็ชูนิ้วกลางใส่สิ
มันนี่มันน่าโดนแล้ว
เฮ้ย ใครเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ยาย
เอ้ย อย่า อย่าไป
ชิง ชิง
ต้องรีบหาแล้ว มันค้างแล้ว มันค้างแล้ว ไปแอบดีกว่า
โดนแล้ว
เออ แล้วอันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แล้วคุณไหวไหม เนี่ย สี่อย่างหาครบแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า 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 เดี๋ยวนะ แล้วจะให้หาทำเพื่อ นี่มันเปิดประตูออก โอ้ย เกมดิ ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตายแน่
ตายอะไรฮะ บายบาย ไปแล้วโว้ย เฮ้ย เย่ ตอนนี้รอดแล้ว อยู่ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมหนีออกจากบ้านคุณลุงบ้าบอได้แล้ว